ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยระยะตาระยะสุดท้ายต้องฟอกไตยอยู่ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ13เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะแล้วก็มาความดันอีกดันจนเส้นเลือดสมองแตกพาตัดสมองมาแล้วเพื่อนที่รู้จักนะก็ได้แนะนําให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบําบัดเซนนะเป็นโภชนะเพศัตรู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติรู้สึกต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะที่ ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นปัจจุบันนี้จจกฟอกสามครั้งนะคะลดลงมาเหลือสองครั้งคุณหมอมาดูบอกเออโอเคทุกอย่างดีใช้ได้ฟอกสองครั้งก็โอเคกัติมาโสมินทุกค,ค่ะปัจจุบันเป็นผู้ป่วยระยะตยระยะสุดท้ายต้องฟอกไตยอยู่ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ13เป็นโรคหืดหอบเนี้ยค่ะแล้วก็มาความดันอีกดันจนเส้นเลือดสมองแตกผาตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ยอยู่ๆก็ค่าตาตสูงขึ้นมาเลยหมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะพยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไรดูแลอยู่สามปีแต่เราน่าจะไม่แข้งคัดเท่าไหร่พยายามหนีนะไม่ฟอกไตหมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไตล้วก็หนีไปทานสมุนไพรยาจีนมากอะไรมัางเนะะี่ยค่ะก็เอาไม่อยู่ตอนนั้นน,น,นะคะจนเรามีอาการ ไม่ไหวละทรมานรู้สึกอึดอัดในท้องแล้วก็ขึ้นไส้อาเจียนด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าหากมีขึ้นไส้อาเจียนนี่ไม่ไหวแล้วนะต้องฟอกเราก็เลยต้องยอมไปฟอกค่ะฟอกทีแรกก็สองสองครั้งอาท์ละสองครั้งแต่คุณหมอบอกว่าไม่พอก็เพิ่มเป็นทีละสามครั้งช่วงฟอกไตแรกๆเนี่ยจะทรมานเรื่องทรมานนะคะพอกฟอกไปก็ความดันตกความดันตกระหว่างฟอกก็มีการอาเจียน ฟอกเสร็จกลับไปบ้านก็จะเพียนอนไม่หลับเรียกว่ากระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะก่าจะเข้าที่อ้าวพอเริ่มเริ่มรู้สึกค่อยๆดีขึ้นละอ้าวต้องไปฟอกครั้งต่อไปอีกละอาทิตย์หนึ่งก็จันพุศุกสุต้องไปฟอกไตฟอกไตเสร็จกลับออกมายังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยะคะ่ะอยู่โรงบาลนั่งร้อยแฟนมารับน็อกสลบไปเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะตื่นมาทีอ้าวอยู่ห้องฉุกเฉินคือ ไปไหนมาไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้จะต้องแฟนต้องไปประกบตลอดเพื่อนที่รู้จักนะฮะก็ได้แนะนําให้เจอผริตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบําบัดเซนนะเป็นโภชนะเภสัตลองทานดูเราก็ไม่มีอะไรจะเสียละก็ลองทานตามที่เขาบอกนะฮะก็ทานพอเริ่มทานนะสิ่งที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยช่วงที่ฟอกไตความดันไม่ตกแล้วก็พอฟอกไตเสร็จก็จนเป็นปกติ ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะอ่อนเพียเวียนหัวขึ้นไส้ไม่มีก่อนหน้าเนี่ยเราฟอกไตแล้วเนี่ยต้องข้ามถนนนะคะมีสะพานลอยเนี่ยจาเป็นต้องข้ามเนี่ยเราก็ข้ามถึงจะข้ามแต่กว่าจะข้ามได้เหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนจะขาดใจแต่หลังที่เราจึงมาเจออาหารเสริมตัวนี้นะคะข้ามสะพานลอยเนี่ยเดินขึ้นสบายมากแล้วเวลาไปฟอกไตกลับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขับรถไปเองค่ะทั้งไปและกลับ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยกขาฟอกไตเสร็จกลับมาก็เหมือนปกติเลยไม่มีอาการเดินทางไปไหนต่างจังหวัดขึ้นรถลงเรือก็มีอาการเวียนหัวขึ้นไส้รู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติรู้สึกต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะที่ทําให้เรามีชีวิตดีขึ้นปัจจุบันนี้จากฟอกสามครั้งนะคะลดลงมาเหลือสองครั้งคุณหมอมาดูบอกเออโอเคทุกอย่างดีใช้ได้ฟอกสองครั้งก็โอเคละคิดว่าอีกหน่อยก็จะลด การฟอกไตลงไปได้เรื่อยๆค่ะ